วันนี้ผมมางานเปิดตัว Samsung Galaxy A ไปดูกันดีกว่า ฮะ ป่ะเราไปนั่งรอกันมา เราก็มางานเปิดตัว Galaxy A นะครับ มันก็มีอยู่หลาย A นะฮะ สรุปเขาเปิด A Series ถึง สาม ตัวด้วยกันนะฮะ สามตัวนะ
ทำอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
โอ้ย
ไม่ใช่
สรุปว่าเขาเปิด A Series ด้วยกันถึง สาม ตัวด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับก็คือ A สามสิบสอง นะฮะ สายดูคอนเทนต์ต้องโดนนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะวืบ เนื้อสัมผัสรู้สึกเป็นไงฮะ เหมือนเซรามิกอะได้ไหมรู้สึกเหมือนเซรามิกไหมอันนี้นะครับ Galaxy A ห้าสิบสอง ห้าจี นะครับ มาดูกัน ด้านหลังจะแตกต่างจาก A สามสิบสอง ตัวนี้ด้านหลังจะมีความด้านนะครับ โดย description เขาก็คือสายทำคอนเทนต์ต้องมี เออ มัน มันต่างกันนะ A สามสิบสอง สายดูคอนเทนต์ A ห้าสิบสอง ห้าจี นี่สายทำคอนเทนต์ พูดง่ายๆ อันนี้ผู้ผลิตพบผู้บริโภคนะครับ สองคนนี้ควรจะคุยกัน แล้วอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือ A เจ็ดสิบสอง ครับ
เรียนบล็อกเกอร์ทุกท่านนะครับสำหรับงาน Samsung Galaxy A เกิดมา
นี่ A เจ็ดสิบสอง
นี้ของรอบนี้เนี่ยได้หมดเวลาลงแล้ว
นะครับ สายเกมต้องจัด A เจ็ดสิบสอง นี่สำหรับคนที่เล่นเกมนะครับ
อัปเกรดความละเอียดของกล้องหลักจาก สี่สิบแปด มาถึง
ฟัง brief เรียบร้อยทั้งหมด สาม รุ่น A สามสิบสอง อ่ะเอาไว้ดูคอนเทนต์ก็คือ refresh rate มันจะมันจะสูง หน้าจอค่อนข้างสว่าง และราคาประหยัดสุด ส่วนตัว A ห้าสิบสอง เนี่ยมันเอาไว้สำหรับการถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ มันจะมีเลนส์ ultra wide แล้วก็มีเลนส์ wide main แต่มันไม่ได้มี tele นะฮะ มันมีเป็นเลนส์ macro ส่วน A เจ็ดสิบสอง มันจะมีเลนส์ ultra wide เลนส์ wide main แล้วเลนส์ tele เขาบอกว่ามันสำหรับเล่นเกม ถ้าเทียบราคาก็คือ A สามสิบสอง ถูกสุด A ห้าสิบสอง ก็ขยับขึ้นมา A เจ็ดสิบสอง ราคาสูงกว่า A ห้าสิบสอง นิดนึง ไม่กี่ร้อย น่าจะเรื่องของ position มากกว่า เพราะงั้น A ห้าสิบสอง A เจ็ดสิบสอง ไม่น่าจะต่างกันมาก อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นตามซุ้มต่างๆดู มา
สู้แดดได้ดี
ครับ อันนี้หน้าจอ แปดร้อย นิดนะฮะ ประมาณนั้น เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้ให้เปรียบเทียบตัวนี้จะเป็น เอ สามหนึ่ง ตัวก่อนหน้านี้
ครับ
ตัวนี้จะเป็น A สามสอง
ฮะ
ค่ะ
ถ้าตัวเก่า หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ย มันจะลื่นประมาณนี้ฮะ ก็คือมันไม่ลื่นไปแล้วนะครับ เมื่อเราเจอความลื่นกว่า เก้าสิบ เฮิร์ตซ์อันนี้เป็นสายเสพคอนเทนต์นะฮะ ก็ ต้องลื่นจริง หน้าจอก็สไตล์ซัมซุงนะครับ ก็คือสดใส
สวยเนอะสีสดอ่ะ
ใช่ สีสวยสดใสตามสไตล์ซัมซุง ประเด็นก็คือด้วยเรื่องราคามันนะฮะ ผมว่าราคามันแบบจับต้องได้อะแต่ถ้าสมมติว่าคุณไปซื้อกับผู้ให้บริการเครือข่ายใช่ไหม ดี แท็ก หรือ เอ ไอ เอส หรือ True อะไรเงี้ย คุณก็ได้ลดเข้าไปอีกอะ
เห็นใน ad ปะเขาแบบเหมือนจับกลุ่มวัยรุ่น
อ๋อวัยรุ่นอืมแต่ผมกลับไปนึกถึงวัยแม่ผมอะ ผมว่าแม่ผมสนุกได้อะเพราะแม่ก็คือสายเสพคอนเทนต์ถูกป่ะ
อันนี้วัยรุ่น แม่เป็นสายเสพคอนเทนต์
เออเพราะงั้นวัยรุ่นกับวัยชรา
ใกล้ก็วัยเดียวกัน
คือวัยเดียวกัน
โอเค
โอเคครับ น่าซื้อให้พ่อใช้เหมือนกันนะ
พ่อ
เออไปเราไปดูต่อ เรามาสู่ซุ้มของ A ห้าสิบสอง แล้วพี่อ๋อเขาจะให้เราเราไปกระโดดตรงนั้นใช่ไหมฮะไม่ จริงป่ะ
ใช่ครับเขาเขาเอาให้ขึ้นไปกระโดดครับ
ผมรู้สึกไม่อยากโดดเลยอ่ะสวัสดีครับ
คือเราจะมี โอ ไอ เอส กันสั่นอยู่ในตัวกล้องเลยค่ะ กระโดดตรงแทมโบลีนได้เลยค่ะ
ครับ
สนใจลอง
ไม่ไม่อยากโดดเลยครับแต่แต่อยากวิ่งมากกว่าอยากวิ่ง
งั้นดูเป็นตัวอย่าง อ๋อ อ่า ให้ให้ลองถือไปลองได้ค่ะ
โอเคครับผมวิ่งนะครับ แล้วคุณต้องวิ่งตามผมด้วยเหรอ ถ้าการใช้งานจริงนะครับผมก็คิดว่าผมก็คงจะวิ่งมากกว่ากระโดดแทมโบลีนนะฮะเพราะว่าบ้านผมไม่มีแทมโบลีนอันนี้อ่ะมันก็สมกับความเป็น Super Steady ของ Samsung แหละครับ ระวังเปิดกับไม่เปิดนะครับ มันได้ความรู้สึกแบบขึ้น gimbal เลยมันมีทั้ง
เออ
โอ เอส กันสั่นที่ตัวกล้องด้วยแล้วก็มีซอฟต์แวร์ที่เป็น Super Steady ด้วยไปดูเรื่องถัดไปดีกว่า
เขาจะชูดบาสแล้วคุณ
ไม่เคยใช้ Single Take เลยครับผมจะลองใช้ Single Take ที่ผมไม่เคย test เลยนะฮะหนึ่งสองสามปึ๊ก
ครับผม เขาสามารถ pan กล้องไปมาได้ครับเพื่อ
นะครับ
อ่าเขาจะพยายามจับภาพที่ดีที่สุดมาให้ แล้วก็
อืม
ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาให้ครับ
ครับอ๋อนี่คือสิ่งที่ผมได้ไอ้ Single Take นะฮะผมได้ยินชื่อมันมานานแล้วแต่ผมไม่เคยเล่นตอนนี้ผมรู้แล้วมันสนุกยังไงก็คือถ่ายทีเดียวแล้วมันได้เยอะๆเราก็แค่เลือกอันนี้มัน work อะครับก็จะมีภาพแบบนี้ มีวิดีโออันนี้ก็น่าจะเป็นวิดีโอตัวเต็มเลยที่ผมถ่ายเมื่อกี้ นะครับแล้วก็จะมีแบบ ภาพที่แบบเขาอยู่นิ่งๆแบบนี้นะฮะแบบนี้ก็มี ทำเป็นขาวดำให้ด้วย อันนี้อะไรผมไม่แน่ใจนะฮะ เอ ไอ อันนี้ก็เป็นแบบวิดีโอแบบเร็วๆนี่ก็เป็นซีนที่แบบถือลูกบาส
อ๋อถ่ายทีนึงได้เอามาหลายอย่าง
ใช่ใช่ทีเดียวฮะเมื่อกี้คือกดทีเดียวได้หลายอย่างมันก็เหมาะสำหรับการที่แบบเออเราจะเก็บ moment เหมือนกันนะเขาน่าจะมีมานานแล้วในรุ่น flagship อะนะครับ
คุณลองดู ของคุณ
มีแต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไม่เคยใช้ฮะ
ผมถ่ายแต่รอ เอส สิบเอ็ด เนี่ยเฮ้ยมีมีมีนี่
นี่เหรอ
เอาออกไม่รู้คืออะไร อันนี้ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้าจี นะฮะเอาผมเอาออกครับไม่รู้มันคืออะไรครับโอเควันนี้รู้แล้วครับมันคืออะไรเอาไว้ทำอะไรห้าสองกับเจ็ดสองกล้องตัวไหนมันดีกว่ากันนะครับ
อ่าแนะนำเป็นตัวตัวห้าสองครับ
ห้าสอง
ตัวห้าสองจะดีเหมาะกับการทำคอนเทนต์ต่างๆมากกว่า
ฮะโอเคได้ครับถ่ายนางแบบนะฮะเป็นวิดีโอซึ่งผมจะขอใช้ Super Steady ครับผมอยากจะลองถ่ายวิดีโอ portrait ดูเดี๋ยวจะเดินเข้าไปหานะครับ เดี๋ยวจะ ชิวขึ้นอย่างนี้นะฮะสามสองไป ถ่าย close up นะฮะ ขอ close up ตานะครับจะวิ่งจากทางนี้ไปนี้โอเคไป โอเคขอบคุณครับ ครับเอาขออีกช็อตได้ไหมครับขอมุมแบบเกาหลีฮะคือจะหมุนแบบนี้ เท่ๆกันแล้วกันครับอาจจะใช้มือก็ได้อะไรขอมุมเกาหลีนะครับหนึ่งสอง record ไป โอเคสวยครับทำไมในหัวของผมมีแต่คำว่าเพลงเด็ดนะครับ <laughs> โอเค ขอบคุณครับผมใช้ Super Steady เลยนะฮะ ของ A ห้าสิบสอง นะครับ เข้าไปแบบนี้นะครับให้ feeling แบบนี้เลย คือมันเหมือน gimbal อ่ะ แน่นอนครับมันเหมือน gimbal แน่ๆนะครับ Super Steady อันต่อไปผมทิ้วจากเท้าขึ้นอาจจะเป็นช็อตเปิดก็ได้ ทิ้วจากเท้าขึ้นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วจบครับอันนี้จะเป็นช็อตที่ผมหมุนเดินรอบๆตัวเขานะฮะ ประมาณนั้นฮะเหมือน gimbal ครับซีนนี้ฮะก็คือเป็นช็อต close up ที่ผมกะจะไว้ใช้ นะครับแบบตอนจบก็ได้นะครับ ช้าๆเลยครับนิ่มๆ ประมาณนั้นครับ นะแล้วถ่ายเอียงขึ้นนิดหนึ่งเพื่อความเท่แล้วผมก็เลยเกิดไอเดียว่าผมยังไม่ได้ถ่ายมุมเกาหลีเลยผมก็ขอเขาถ่ายมุมเกาหลีแบบนี้ แบบนี้ครับ เท่ๆเลยครับ อะไรอย่างนี้ครับแล้วก็เออเดินออกด้วย นะครับ ประมาณนี้มันเหมาะสำหรับคนที่อยากจะแบบมีจุดเริ่มต้นที่อะไรง่ายๆอ่ะแล้วถ่ายเป็น video portrait แบบนี้ไม่ต้องใช้ gimbal ถ่ายแบบนี้เลยฝึกถ่ายอยากได้มุมทำได้ work ต่อดีกว่าเดี๋ยวจะไปเรื่องของเกมซึ่งบอกเลยว่าเกมที่ผมเล่นผ่านมือถือ มีอยู่ไม่กี่เกมฮะเล่น Call of Duty ฮะให้พี่ก้าวลองเล่นติดใจฮะ แต่เล่นไปเล่นมากลับไป Fruit Ninja เหมือนเดิม LOL นะฮะ เกมที่ตอนอยู่บนคอมผมหาเมาส์ไม่เจออันนี้ Miss Fortune นะครับผมเคยใช้อยู่พักหนึ่งครับแล้วไม่รอดนะฮะผมเลยไปใช้การเลนแทนผมจำได้บีชอบเล่นนะครับไอตัวนี้บีชอบเล่น Miss Fortune บอกเลยว่าถ้าเป็นผมเล่นนะครับยิงไม่โดนครับ หันหน้าไม่เจออันนี้เปิดสุดป่ะครับ
อ๋อยังไม่ได้เปิดหกสิบเฟรมด้วยสามารถเปิดหกสิบเฟรมได้
เปิดหกสิบเฟรมได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมันก็จะเลื่อนขึ้นกว่าเดิมอีก
เออขอดูหกสิบเฟรมผมกำลังจะลองเล่น LOL นะฮะเล่นตัวกาเลนที่เคยเล่นในวัยเด็กนะฮะผมผมขอมาซัดตรงนี้นะฮะ นี่ครับการปั่นยังเหมือนเดิมนะฮะพร้อมกับความตาย <laughs> เลิกเล่นแล้วเว้ย
ให้คนอื่นเขาเล่นนะ
จริงป่ะเนี่ย
มีคนรอเล่นอยู่เนี่ยคนรอเล่น
จริงป่ะโอเค รับรู้ได้ถึงประสิทธิภาพพอแล้วครับ อันนั้นประสิทธิภาพเครื่องครับส่วนประสิทธิภาพคนเล่นนี่ไม่รอดนะงั้นก็จบแล้วนะฮะวันนี้ก็งานเปิดตัว Samsung Galaxy A ต่างๆ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGoDotCOM สแลช ช็อป นะครับ ขอบพระคุณที่อุดหนุนครับ